สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮ็ดมะม่วงน้ำปลาหวานเนาะค่ะ เฮ็ดน้ำปลาหวานกินกับบักม่วงเนาะค่ะ ที่เป็นฟองนี่เพราะว่าเราเฮ็ดมาร้อนๆอยู่เนาะค่ะ เพราะว่ามันยังบ่ทันเย็นเนาะค่ะ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยเนาะค่ะ น้ำปลาหวานกินกับมะม่วงค่ะ
ถ้าแหลกมากมันก็บ่แซ่บเนาะ มันบ่ได้ยำเนาะ ต้องให้มันได้ยำแหน่ ตำพอแหลกแหน่บ่แหลกแหน่ค่ะ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ พอประมาณ นี่ค่ะ กุ้งแห้งตำก็สิตำพอส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่เอาแหลกมาก มันสิได้กินแซ่บๆ เข้าไอ้บักม่วงขุยเนาะ เป็นตอนๆ จั่งซี้ล่ะแซ่บค่ะ น้ำปลาหวาน
ปลาหวานกินกับมะม่วง ให้มันข้น เสร็จแล้วค่ะ มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่เป็นฟองนี่เพราะว่ามันร้อนอยู่เนาะค่ะ มันบ่ทันเย็น เราเอามาวิวเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ